4 3 2
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ความฝันของทุกคนจะเป็นจริงแล้ว
part 3
อันนี้เป็น part 4แล้วสิ
ไม่รู้สิ
อ๋อ part ช่างมันเถอะประมาณ part 3 part 4นี่แหละ ก็ตอนนี้ใช่ไหมทุกคนรถกำลังจะมารถไฟกำลังจะมาดูบรรยากาศของทุกคน
ทุกคนวุ่นวาย
ตื่นเต้นวุ่นวายของฉันของนี้
ดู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 จูนดูจูนนี่
ไฟมึงวิ่งขึ้นไปจองเอา
ไอ้อ๊อฟ
หลังจากเราที่รอมาหลายชั่วโมงอ๋อ
จับ ไอ้มา
แป๊บนึงนะนันต้องมีปัญหาเคลียร์กับออฟไฟเพราะมันไม่ยอมนั่งกับนัน
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์รักสามเศร้าครั้งนี้เคลียร์ให้จบนะเจ้า
โปรดทราบครับท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่
เข้าใจไหมกูหันหน้าเข้าหาโก
10 เมื่อเวลา 21 นาฬิกาเมื่อขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์
นานมาเคลียร์กันจบแล้วมา
จบแล้วนันจะนั่งกับออฟ
ขบวนที่ 9 ได้จอดเทียบชานชาลาเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เรามีปัญหากันว่าไฟไม่อยากนั่งกับนันเพราะนันตัวอุ่นเกินไป
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารรอการโดยสารสักครู่ครับ
ไฟมาเคลียร์ดีกว่าทำไมไม่นั่งกับนัน
โปรดรอให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดและตรวจเช็คสภาพรถให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนครับ
ไฟขาเย็นหรือเปล่า
ไม่
จึงจะทำเป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 10กลับกรุงเทพ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะไม่ห่มผ้าห่มให้ขาไฟไฟนอนกับเขา
รักสามเศร้าในจบเถอะมาเคลียร์แล้วจะถ่ายเพื่อน
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 10เมื่อเวลา
ดูเพื่อนของเรามีของฝากเยอะแยะ
นี่คน
21 นาฬิกา
การมีความรู้สึกยังไงกับการที่จะได้กลับบ้านแล้ว
เมื่อขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 9 ได้จอดเทียบชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ รู้สึกดีครับ
นี่
ไส้กรอกอร่อยมากจากเซเว่น
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารรอการโดยสาร
นี่
น่าเกลียดมาก
สักครู่ครับ
นี่ดูของดูของดูของ
โปรดรอให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดและตรวจเช็คสภาพ
ดูของเหมือนแบบพม่าหลงเมือง
ไม
รถให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน
่ไปเที่ยวสหรัฐอเมริกามา 2 เดือนนี่
จึงจะทำเป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์
เอ๊
อัน
พม่าหลง
ขบวนที่ 10 กลับ
นี้คือของ
เมือง
กรุงเทพครับขอบคุณครับ
ฝากอันนี้คือเสื้อผ้าส่วนอันนี้คือ
ร้านโบราณนั้น
ข้าวสาร แล้วก็กะปิจากเมืองไทยเอาไปกินที่นู่นเอากะปิ
ช่างมัน
ช่างมันช่างมัน
ปลาร้าก็มีนะ
มึงว่าชิบแปลนะกูจะสัมภาษณ์ต่อ
ไปเราไปสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อดีกว่า อ๋อเราจะสัมภาษณ์ใครดีอ่ะ
แม่มาก็ได้ทำ
ไม่อะ
ว่ามา
จะได้ขึ้นรถแล้วมีความรู้สึกยังไงคะ
อยากหลับมากเลยตอนเนี้ย
แม่ไม้หลับแย่แล้วคุณต้องคิดต้อง
โอ้ คืนนี้จะนอนด้วยกันไหม
คะนอนค่ะ
คือตอนนี้เรามีปัญหาอยู่กันทั้งหมด
สามหลายคู่อะ
หลายคู่กับการนอนด้วยกัน
นอนด้วยกัน
นอนด้วยกันบนรถไฟ
น้อยหนักกว่าเดิมเลยรถไฟ
เอาละเป็นนอนข้างๆกันดูดีกว่าข้างๆกัน
ข้างๆกันก็ไม่ดีขึ้นนะข้างๆกันก็ไม่ดีขึ้น
ช่างมันเถอะสมมติว่าเป็นเพื่อนที่นอนด้วยกันบนรถไฟ
โปรดทราบท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่
นั่นแหละช่างหัวมัน
4 โปรด
ก็คือเราแบบว่าทะเลาะกันว่า
ชิดขอบชานชาลาด้วยครับเดี๋ยวสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่
เงียบก่อน
4
เราต้องรอเขาลงด้วย
โปรดทราบครับท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่
รอเขาลงรอทำความสะอาดอีก
แล้วก็รอเขาต่อหัวพ่วงกับอีคันนั้นอีก
4 โปรดรอหาซึ่งเขาขอบชานชาลาด้วยครับ
นี่
สักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชาน
เราไปอันนู้นด้วย
ดู
ชาลาที่ 4 ขอบคุณครับ
ทิปพ่อโอนเงินให้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างจะกลับบ้านละ
Attention please stand behind the yellow line.
แต่ถ้าโอนเยอะกว่านี้ต้องคูณสองก็ดีค่ะ
Now the Train will
เราต้องไปอันนั้นจริงเหรอ
number 4.
เพื่อน
Thank you.
มันจะวันพุธทวงเงินพ่อ
โธ
รถทำอะไรปิดเทอมแล้วเนี่ย
ไม่มีเงินท่องอ่ะต่อ
เอ้ยเราไปสัมภาษณ์อาจารย์ฝรั่งบ้างดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องอันนี้นี่แน็กเนี่ย
แน็กเหรอแน็ก
แน็ก
มีความรู้สึกยังไงกับการจะได้ขึ้นรถกลับบ้านแล้วคะ
มาถึงนะเจ้าหน้าที่เขายังต้องทำความสะอาดและเช็คเครื่องอีก เราจะได้ขึ้นกันไหมคะ
รถบอกจะมาถึงกี่โมงนะเดี๋ยวเรานั่งไปนี่แทน
5 ทุ่มปะ5 ทุ่มค่ะ
ประมาณดูมา
ตอนนี้กี่ทุ่ม
กี่ทุ่มแล้ว
ตอนนี้ 5 ทุ่ม 2 นาที บ้านแกอีก10นาที อีก3 นาที 5 ทุ่ม
อย่าเถียงกันเวลามันคลาดเคลื่อนได้ค่ะไป เราไปสัมภาษณ์ใครดีกว่า
เนี่ยมาดูกลุ่มเลย
น้อยค่ะสกลินดาวน้อย
โห
มีความรู้สึกยังไงคะกับการที่รถไฟกำลังจะมา
ไม่ดู
ตื่นเต้นอะ
จากใจจริง
ดูสิดูมัน
รู้สึกว่าเออก็ดีแล้วอ๋อรู้สึกอีกอย่างหนึ่งครับรถไฟกำลังจะมาใช่ไหมครับมันสว่างดีอะมีไฟด้วย
รถไฟ
ไปจบไปจบไปจบ
กับ และเพื่อนทุกคนที่ไม่มาก็จะได้รู้ถึงความแป๊กของเฟิร์สเราไปไป
โอเครถไฟกำลังมา
นี
ทุกค่นดูรถไฟแสงสว่างแห่งของเราเดี๋ยวเราต้องหลบ
ลบ เฮ้ยอย่าสิ
ท่านผู้โดยสาร
ทุกคนเห็นแสงไฟที่ส่องสว่างมาตรงนั้นหรือยังคะนี่คือแสงสว่างของพวกเราที่กำลังจะได้ไปดูดวงตาของเด็กน้อยๆที่มีความหวังว่าจะได้กลับบ้าน
นี่
รักเราสุดๆ
เหมือนเราจากกับเหมือนเรามาจากบ้านนอกเข้าเมืองกรุง
สภาพ
ดูครับรถไฟของเรา
นี่เสียงดัง
นี่การถ่ายรถไฟใกล้ๆครั้งแรกของเราเลยนะคะจากที่โตเป็นท้องพ่อท้องแม่มาก็เพิ่งเคยถ่ายใกล้ๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรารอ part ต่อไปตอนที่เราขึ้นรถไฟกันดีกว่าค่ะแค่นี้จบแค่